นะครับ เห็นในส่วนของการบริการลูกค้าก็ดีนะครับ ในส่วนของการแพ็คเดี๋ยวเราจะลองมาเปิดกันนิดนึงนะครับ ก็พอดี <laughs> ใช้กรรไกรนะครับพอดีหากรรไกรเจอที่บ้านนะครับ ปกติจะอยู่ที่ <laughs> ส่งที่วิไลแต่ครั้งนี้ลองส่งที่บ้านดูนะครับเจ้าหน้าที่ก็หาค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ลองโทรมาเช็คนะครับ โอเคครับโอเค ไม่ใช่ไดคัตเตอร์นะครับ กรีดนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ มีรอยบุบตรงนี้นิดหนึ่งแค่นั้นนะครับ มีรอยบุบนิดนึงนะครับ ไม่น่าจะส่งผลต่ออะไรโอเค เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้ว กล่องโอเคคุณภาพดีนะครับกล่อง ในส่วนของ Advice กับ JB กล่องดีนะครับ กล่องดี ทั้งสองบริษัทถือว่าทำ packaging ดีนะครับโอเคกันกระแทกมาเห็นใส่มาอยู่นะครับ โอเค เราเจอแล้วนะครับ ROG Strix นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นซ็อกเก็ต1,200นะครับ CPU Intel นะครับ Z490 นะครับ เป็นตัว ผมดูจากตัวนี้ก็น่าจะเป็นของปีที่แล้วนะเปิดปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของซ็อกเก็ต ในส่วนของตัวชิปเซ็ตของ 490 นะครับ เลื่อนตัวใหญ่ไปเลยนะครับ ก็บอกว่า CD เนาะเดี๋ยวลอง C ดูนะครับตัวนี้ครับที่ได้กล่องมานะครับ ก็มีนี่มาหนึ่งตัวตัวนี้เป็นใบเสร็จ นะครับ 3,250 บาทเนาะ นะครับจะมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะครับ212 บาทนะครับเราจากราคาจริงๆแล้ว 6,490 นะพอดีไปเจอพอดีนะครับพอดีไม่ค่อยได้สั่งตัวจริงๆก็ผมก็ไม่ค่อยสั่งของ JB เท่าไหร่เพิ่งสมัคร ID ตัว สมัครเข้าของตัวครั้งแรกด้วยซ้ำนะครับพอดีไปหาเมนบอร์ดนะครับ1151แล้วไปปั๊บพอดีเลย ทีแรกกะว่าจะไม่เอา <laughs> ไม่อยากซื้อนะครับเพราะช่วงนี้ก็จะดีแบบว่าไม่อยากเล่นหรือว่านี่มาเท่าไหร่นะครับโอเคแกะนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกจะแกะอะไรเนี้ยนะครับ ขอตัดนิดนึงก่อน ใช้สองมือนะครับไม่มีขาตั้ง โอเค ห่อมาดีนะครับแน่นกระแทกดี กล่องสวยนะครับกล่องสวย นะครับผมเป็นคนที่ชอบจิกะไบต์นะแต่ว่าก็ลอง คนที่ชอบสายจิกะไบต์ตัวเมนบอร์ดจิกะไบต์นะครับรู้สึกติดใจถึงคุณภาพที่มัน ไล่มันทนดีนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพเลยผมต้องยอมรับว่า หลายๆยี่ห้อก็ทำมาดีแล้วนะครับกล่องสีดำ รับประกัน3ปีนะ ชิปเซ็ตเป็นZ490 นะครับเป็นครับ เป็นตัว Intel Core นะ 10 นะครับ Gen 10 นะครับ ก็มีตัว Optic นะครับอ่ะกล่องภายนอกนะครับโลโก้นะครับ ตัว ROG นะครับ ผมมองอีกตัวหนึ่งนะ ของตัว Aorus นะครับ Aorus ก็สวยดีนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไม่ลดราคาแต่เจอพอดีพอดีนะครับ ก็กำลังสวยนะครับ เมนบอร์ดเป็นตัวแบบ โอเค ก็จะมีแสงอะไรต่างๆเนาะนะครับ ชอบตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวค่อนข้างเยอะฟีเจอร์ครบนะครับ เป็นตัวสั้นเลยนะครับลดราคาผมอยู่ตรงว่าตรงนี้ผมซื้อมาเพราะลดราคาจริงนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ โอเค เราแกะนิดนึงวางจัดพื้นที่ใหม่นิดนึงนะครับ โอเค ใบเสร็จอยู่ตรงนี้ครับโอเค วางครับนี่ครับ เป็นกล่องนี้เลยนะครับ โอเค เปิดกล่องอย่างนี้นะ น่าจะอยู่ด้านข้างโอเคครับขึ้นครับ เฮ้ยเจอแล้วครับ สีดำสนิทเลยนะครับห่อคิวมาอย่างดีสวยงามนะครับค่อนข้างสนิทนะครับตรงนี้โอเคแยกอุปกรณ์ออกไปครับโอ้เมนบอร์ดแล้วนะครับ เป็นแบบ ATX เนาะนะครับเป็นบอร์ดเลยนะครับของผมใช้ตัวบอร์ดตัวเคสผมเนี่ยเป็นของ Tsunami นะครับ T10 นะก็เป็นตอนนี้ก็คืออยู่ที่บริษัท Advice King Com ซีเกตอยู่นะครับมาดูภายในกันนี่กล่องไม่มีอะไรนะครับ เป็นตัวกันกระแทกปกตินะครับ ก็จะมีสายอ้าวนี่ครับ โอ้นี่เจอนี่แปลกใจนะครับ เป็นตัวค้ำหรือสักอย่างนะครับตัวชุดพัดลมครับภายนอกเนาะเห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นเขารีวิวไว้อยู่เนาะนะครับ แล้วก็มีสาย SATA นะครับ ตัวนี้นะครับ มีทั้งหมดสี่เส้นแพ็คเดียวเลย <laughs> เหมือนคุณนกพูดเนาะนะครับ ไม่รักโลกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเดี๋ยวดูก่อนเขียนว่าสายอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจ โอ้ มีสามเส้นแปลกๆทั้งนั้นเลยก็มีเคเบิลมาให้ด้วยนะครับ มีเคเบิลละลายสายด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้รู้สึกจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์หน้าจอบูตนะครับบูตนะครับบูตเอาไว้แล้วก็มี not M2 นะครับ not M2 ให้นะครับ M.2 อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการมากนะครับต้องเตือนจริงๆว่าnot M2 นะครับตัวนี้ เพราะว่าผมก็ใช้ตัว SSD กับตัว M2 อยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวแผ่นชิประบายความร้อนของ M2 เนาะเอามาติดนะครับ นะครับ นะครับ ก็เป็นใบนะครับ ขอบคุณของ ROG สติ๊กเกอร์ไม้แผ่นหนึ่งบอบใหญ่ๆเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ติดเคสสวยงามนะครับ ให้ใหญ่ๆมาเลยหนึ่งตัวนะครับใครที่ชอบแต่งเคสนะครับ ก็สามารถได้นะครับ มีคู่มือเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่การในเรื่องของการเปิดซ็อกเก็ตนะครับ ที่ถูกต้องถูกวิธีนะครับ ภาษาอังกฤษเนาะ มีอะไรอีก โอ้ มีอะไรเนี่ย โอ้ ของแถม สวยนะครับ ของแถมของ ROG ถือว่าสวยนะ เคสตัวนี้ขอย้ำนะครับ 1,600 นะ <laughs> แพงอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ซื้อราคาครึ่งราคาทีเดียวนะครับขอบคุณจาก JB นะครับที่ลดราคาพอดีถูกช่วงพอดี <laughs> ต้องยอมรับจริงๆนะครับ เอาเครื่องมือครับทำมาครบทีเดียวนะครับสำหรับ ROG นะครับ ก็แผ่น DVD เป็นแผ่น driver ครับ driver นะไปแฮนเอไม่ใช่ไว้นะครับ แต่ก่อนเชสไปก็เลยคุ้นชินไปนิดนึงนะครับ King Com นะครับ King Com ศรีสะเกษนะครับอันนี้ราคาประจำร้านประจำเราอยู่แล้วนะครับแต่พอดีเราก็หาอะไรอยู่นะครับพอดีได้จากทาง JB แทนวันนี้นะครับ ก็เป็น partner กันเนาะก็ตัวอื่นโอเคสีนะครับตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะเป็นสติกเกอร์นะครับ แต่สวยนะครับแต่สวยมีการเคลือบเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้แกะออกแล้วกันนะครับเดี๋ยวเสียราคามีซ็อกเก็ตให้ DDR4 นะโอเคถูกต้องแล้วนะครับไฟ24 pin นะครับไฟ8 pin ไฟเลี้ยง CPU เยอะไหมโอ้โหฟอร์ดเต็มเลยนะฮะรอบนี้โอ้โหเดี๋ยวไปดู i3 แบบถูกๆกันดีกว่าไม่มีเงินซื้อนะครับ <laughs> ขอเล่น i3 ก่อนแล้วค่อยไป i7 นะครับขอดู i3 ก่อนนะครับโอ้การ์ดเสียงนะครับตีเลยครับของดีนะครับตัวข้างล่างเขาบอกว่ามีตัว M2 ตรงนี้นะครับใส่ M2 ได้หนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจไม่ได้ใส่มี M.2 ใส่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นการ์ด Wi-Fi อันนี้ก็ยาวนะครับน่าจะเป็น M.2 นะครับอันนี้เป็น M.2 Wi-Fi นะครับสามารถใส่ได้นะครับแล้วก็มีตัวนี้สวยนะครับก็มันกับ Extreme IT เขารีวิวมานะครับก็สวยนะครับส่วน panel ในการต่อนะครับ USB USB นะครับตัวนี้ USB 2ตัวหน้าเครื่องเนาะมีพัดลมตัวนี้ให้โอเคมีเซ็นเซอร์หนึ่งตัวตรงนี้อันนี้เป็นในส่วนของเพจหน้าเครื่องเนาะนะครับก็เป็นพวกไฟเปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับแล้วก็ LED นะครับปกติด้านข้างฝั่งนี้นะครับโอ้พอร์ต SATA นะครับวันนี้ให้ในส่วนของตรงนี้ให้มาเยอะนะครับพอร์ต SATA นะครับ 1 2 3 4 5 6ในส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ SATA เท่าไหร่เนาะก็จะเป็น M.2 นะครับ แล้วก็มี SATA อีกหนึ่งตัวแหละผมเอา 120 จิกกว่าๆผมถือเอาไว้นะครับ ตอนสมัยยังมาเพิ่งเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากตัวฮาร์ดดิสก์ตัวเก่านะครับ ซึ่งเป็นตรง Seagate นะครับ ที่เป็นตัวเทราไบต์พอดีจริงไปเลยนะครับ <laughs> สำรองข้อมูลขึ้น ตัว Gmail ไว้ของตัว Google Drive ไว้นะครับ ได้หนึ่งทีได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กนะอลูมิเนียมเลยนะครับเดียมดีเลยนะครับ ตัวนี้ในส่วนของ Ford ไฟ DMB CPU ก็ดีครับ ดีเลยนะครับทำสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันข้างหน้าแล้วกันว่า ประกอบออกมาในเคสของ T10 เป็นยังไงนะครับเป็นส่วนของ panel ด้านหลังนะครับ ผมก็ไม่ค่อยนะครับ ไม่ค่อยเจอ panel ที่เป็นแบบรุ่นนี้เท่าไหร่ เคยใช้ตัวของ ASUS อยู่นะครับ รุ่นตัวนั้นก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นเก่านานแล้วนะครับ แต่ก็มีปัญหาเรื่องของตัวการแสดงผลนิดหนึ่งนะครับ เราก็เลย ไม่ค่อยเล่นแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ให้มาเต็มที่เลย HDMI Display Mode นะครับ Display ผมเนี่ยผมใช้การ์ดจอตัว Quadro นะครับ ก็เจอเต็มๆนะครับ แล้วก็มีตัว Flash BIOS เนาะปกติ Drive C นะครับ อันนี้ส่งมาแค่ 10 นะ SSD มาแค่ 10 นะครับ มีรุ่นเห็นคุณนบทาง XCPT เนี่ยโพสมา 20 ตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นมาเต็มๆเลย น่าจะเป็นคนตัวนั้นน่าจะเป็นตัว 4 ตัว 5 นะ ซีรีส์ 5 นะครับ SSD นะให้มานะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นแลนนะครับ ซาวมีทั้งหมดมาครบนะครับ เพียงพอแน่นอนสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของเสียงนะครับ ก็เพียงพอในการ live stream อะไรต่างก็ใช้ได้ครับอันนี้เป็นใครจะบอกว่าเขาเตรียมมาเรื่องของ gaming นะครับอย่างที่บอกว่าก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมในส่วนของ PC เท่าไหร่หรอกแต่ว่าชอบความสวยนะครับ แต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยเราก็เล่นตัว .a นะครับ .a .a 1เนาะแต่ ก็ไม่ได้คิดว่าเครื่องมันจะต้องไปเล่น .a 1ขนาดนั้นหรอกนะครับเพราะว่า .a 1มันก็นานแล้วนะครับ แล้วก็คิดถึงเรื่องของการตัดต่อนะครับ ในส่วนของ Premiere นะครับ แต่ก็อยากได้ความสวยมากหน่อยนะครับ ในส่วนของเคสนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ในราคา 3,000 กว่าบาท แบบเต็มฟอร์ดไปเลยครับ ต้องยอมรับว่าสวยจริง ๆ นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ถือว่าสวยมากนะครับ เราก็เดี๋ยวลองมาเราดูว่าตัว CPU i3 นะครับ i3 bus socket 1,200นะครับ ที่เขาบอกว่าแรงเท่ากับตัว i7 นะครับ i7 เดี๋ยวจะมาลองใส่กับเราเมนวันนี้ดูว่า มันจะดีแค่ไหนจะสวยแค่ไหน แล้วก็แรงแค่ไหนครับ สำหรับชุดน้ำผมยังไม่มีนะ <laughs> ก็คงจะใช้พัดลมของตัว Intel ไปก่อน <laughs> ตัวสวยๆแค่ระบบสวยนะ ตัวบัตร1,200นะครับ สวยแปลกตาขึ้น แต่อย่างที่บอกว่าเออเราไม่ได้render งานหนักขนาดนั้นนะครับ ก็จอมันยังเป็น Quadro ตัวเก่าอยู่เลยนะครับ เป็น Quadro ที่เน้นเรื่องของการ อย่างที่บอกช่วยกันนะครับ ช่วยในส่วนของการตัดต่อวิดีโอมากกว่า เราก็ทำงานในส่วนนั้นนะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องเกมเนาะ แต่ก็ว่าอยู่ว่าน่าจะเป็น RTX นะครับ น่าจะเป็นดู RTX ไว้ RDA ก็น่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของทั้งงานและตัดต่อวิดีโอและเล่นเกมนะครับแต่สวยนะครับผมว่าสวยมากสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ ให้ดูด้านก็เก็ตนิดนึงนะครับ สวยมากนะครับ มีไฟตรงนี้นะเขาบอกนะครับ ทางเข้า Steam นะครับรีวิวดูมีไฟตรงนี้นะครับชุดระบายความร้อนที่สวยมากนะครับเพจที่เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ใครที่เรียนวิชาพ่อนะครับที่เจออย่างเงี้ยนะครับ แล้วต่อผิดนะ อันนี้ไม่ต้องต่อไม่ต้องวางเพจผิดเลยนะครับ อันนี้เจอแบบเต็มๆครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ จัดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์เบื้องต้นในสำหรับวันนี้ที่เจอนะครับสำหรับทาง IB JIB นะที่เราได้มาในวันนี้นะครับสวัสดีครับ